สวัสดีครับมื้อนี้ก็ ตะโกจัดไห้ก็มาก้อยกบ สู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ มามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันโลด นี่ก่อนเดินก็มีกบย่างเนาะกบย่างสุก มะม่วงต้นหอมผักชี พริกป่น น้ำปลาแดก แล้วก็นี่น้ำปลาผงชูรส มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันโลดพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ กับข้าวบ้านๆนี่กบเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ใส่กบ แล้วก็นี่เด้อแนวแซ่บน้ำปลาแดก โรยลงไป นี่น้ำปลาแดกต้มสุก อ่า แล้วก็ใส่บักม่วง บักม่วงใส่ ย่านผสมอยู่บักม่วงมันแก่ล่ะ ซ้ำล่อกินกบหน้าก็ได้ บักม่วงจนแก่ล่ะ ย่านผสมอยู่แล้วก็นี่ ต้นหอมผักชี ใส่ทีเดียวเลย มา แล้วก็นี่แนวหอมหอมพริกป่น นี่พริกป่นใส่ ก็นี่ผงนัว ผงนัวเด้อตามมักเด้อพี่น้อง ใส่หลายแสบหลายเด้อ เอาละ เนี่ยเฮ็ดง่ายๆกับข้าวบ้านๆบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย ก้อยกบก้อยกบใส่ม่วง กบย่างดีๆมันจะมีความหอมของมัน นี่บ่ใส่พริกหลาย บ้านบ่ค่อยกินเผ็ดกัน เอาแค่เผ็ดพอประมาณพอ เฮ็ดง่ายๆโลด คนให้มันเข้ากันดีๆ แล้วก็เพิ่มความหอมจักหน่อย นี่พี่น้องเพิ่มความหอมจักหน่อยนึง ไม่ต้องใส่หลายเอาละ หอมหอม ขั้นตอนสุดท้าย เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ่ยาก ก้อยกบก้อยกบ อ่ะเดี๋ยวชิมให้เบิ่งพี่น้องเลย อ่าเบิ่งเด้อ อืมพอดีเลยพี่น้องเลย อืมอืม เอาเลยเด้อ มาเนี่ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้หอมดีขนาดกบย่างไหม ย่างเหลือง โอ้คักคักคัก เดี๋ยวเด้อขอยำให้แล้วกันเด้อ โอ้แซ่บแซ่บ ไปกบคักเลย ปีหนึ่งได้กินเทื่อสองเทื่อเท่านั้นเดียว หากินยาก เอาละ อืมเรียบร้อยแล้ว อืมกบหมดแล้ว เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีเด้อท่านผู้ชมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบ๊ายบายครับผม